ค่ะ
ค่ะ พบกับเผ็ดมันบันเทิงอิยู่กับแอนนาค่ะ
เผ็ดมัน บันเท ง จ๊ะจ๋า พริมรตาค่ะ
จะบอกว่าวันนี้นะคะเป็นวันดีมากค่ะคุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นวันที่ 22 02 แล้วก็ 2022
22 เดือน 2 ปี 2022 วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ดีในทุกประเทศ
ถูกต้องค่ะ
ทุกเทศกาลเลยไม่ว่าจะเป็นไทยจีนฝรั่งนะคะ หรือแบบประเทศไหนๆ
ใช่
เพราะว่าวันนี้คือวันเปี่ยมรักคุณผู้ชม
วันเปี่ยมรักของชาวจีน
วันเปี่ยมรัก ใช่ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะอ่านจากฝั่งไหนจากหน้าจากหลังกับหัวกับหางก็จะได้แบบนี้ ซึ่ง
22022022
ใช่ค่ะถ้าแบบ
คือวันนี้ ไม่ว่าจะเขียนจากหลังไปหน้าหรือว่าหน้าไปหลังจะเขียนเหมือนกันหมดนะฮะแล้วคุณผู้ชมรู้หรือไม่ว่าอาถรรพ์นะฮะเลขวันที่
ค่ะ ใช่
22 เดือน 2 ปี 2022 นี้ ต้องรอระยะเวลาถึง 200 ปี ถึงจะมีวันแบบนี้สักครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้จึงเป็นวันมงคลของชาวจีนค่ะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ ซึ่งถ้าอยากจะโพสต์แบบ Facebook IG เก๋ๆนะ ก็บอกเลยว่าวันนี้เนี่ยคือวัน
ควรมีอะไรให้จดจำไหม
palindrome คือเลขแบบนี้หรือ ambigram บอกไปเลยวันนี้เป็นวัน palindrome and ambigram แบบนี้
ยังไงเล่า
ก็คือกลับหน้ากลับหลังได้อ่านได้พี่อนาอ่านจากหลังมาหน้าก็จะได้แบบนี้
เหมือนรหัสเหมือนว่ารหัสอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะเหมือนเป็นอารมณ์แบบ
กลับหัวกลับหางก็จะเป็นแบบนี้ ใช่ค่ะ
รหัสแบบว่าอ่ะมันตรงกันแล้วเหมือนเซฟจะเปิดได้
แล้วไม่ใช่อะไรนะพี่วันนี้นะ เป็นวันอังคารที่2ของสัปดาห์
แล้ววันนี้วันอังคารก็คือถ้านับไปนะจันทร์1อังคาร
ใช่
2อังคารก็ถือว่าเป็นวันที่2ดังนั้นนะคะวันนี้ใครก็ตามอยากมีคู่อยากขอพรวันนี้ก็สามารถขอพรจากวันนี้ได้
ใช่ ใช่ นี่แล้วนี่ก็คือ
ไม่ต้องขอจากใครนะขอจากวันเนี่ยแหละ
ใช่ขอจาก เทพเทวดาประจำตัวเรานะคะขอให้เรามีเสน่ห์มีคู่มีคนรัก
โอ้โหนี่ถ้ามีสามีไม่มีเป็น10คนเลยเหรอเนี่ย
ว่าแต่
เสน่ห์มันเปี่ยมล้นเหลือเกินนะคะวันนี้
<laughs> วันนี้ฉันจะต้องโทรไปหาสามีบอกว่าสุดที่รักค่ะเปี่ยมรัก
นี่ถ้าเป็นคอหวยตีคอหวยจะบอกไงปะเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ฉันซื้อ22รอเลยนะ
เออเลิศ
อันนี้คอหวยนะนี่คอหวยแต่สังเกตส่วนใหญ่
เนี่ยแหละ สอง ค่ะ
เดี๋ยวนี้นะคอหวยผิดหวังกันเป็นไปตามๆกัน
เพราะอะไรคะ
เลขไม่ค่อยเข้า
<laughs> เลขมันเคลื่อน
เลขมันเคลื่อน
เจ้าแม่แต่ละคนนี้เหมือนกับเทพไม่รัก
ไม่ เลขไม่ได้เคลื่อนธรรมดานะเคลื่อนไปอยู่เลขที่เจ้ามือล็อกหมดเลย
ค่ะ <laughs>
เจ้ามือไม่รับตัวไหนเข้าตัวนั้นออกตัวนั้น
ใช่แล้วค่ะก็วันนี้นะคะ
นะฮะพูดเรื่องหวยไม่ได้ไม่ดี
พอนะคะวันนี้ก็เป็นวันพิเศษนะคะวันที่ 22 เดือน 2 ปี 2022 นะคะเป็นวันเปี่ยมรักนะคะก็
เอาเป็นว่าวันนี้นะฮะ
200 ปีมาที
ใครจะบอกรักสามีอีกสักรอบหนึ่งต่อจากวาเลนไทน์ก็บอกได้หรือใครจะเซอร์ไพรส์แฟนที่บ้านนะฮะบอกว่าวันนี้เป็นเลขคู่นะและอยากจะให้อะไรกันก็ดีนะมันทำให้ชีวิตเราสดชื่น
อุ้ยดี ฉันยังไม่ลงรูปวาเลนไทน์เลยฉันลงวันนี้เลย
ก็มีหน้าล่ะเธอถึงได้12 ล้านเพราะว่ามันตรงกับ22ไงเธอถึงได้12 ล้าน
ไม่ฉันไม่ได้22 ล้านน่ะ
มันเยอะเกินตัวเธอไงล่ะเขาก็ต้องให้ดูว่าเธอใช้หมดหรือเปล่า
เผ็ดมันส์บันเทิง Hey.